ครับสวัสดีครับสวัสดีอยู่เอ่อมันนี้อยู่ที่ไร่สามัญชนนะครับ
อยู่คนมีไผบ่
ไม่ นี่พาไปขุดแง่ <laughs> พาไปขุดแง่ครับวันนี้ นำกำลังพ้นมาสามนายนะครับเนี่ยติดกำเอ่อ กักน้อยนะครับ ไปเบิ่งกันนะครับว่าสิได้แง่บ่มื้อนี้นะครับ หลังจากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมายามแลงครับมาขุดอ่าตัวนี้ไปขุดอยู่ในไร่เจ้าของครับ เป็นแง่เลี้ยงนะครับเลี้ยง ห้วยเขาให้มันกิน อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับตอนนี้เวลาอยู่ประมาณ สิเข้าสี่โมงแลงนะครับเดี๋ยวตอนนี้เขาสิไปหาหูแง่กันครับอ่าหาในสวนนี่แหละ ไรแง่กันนะฮะ นะ มึงสิมาตรฐานสำใด ขึ้นบอกเด้อ <laughs>
รับเลยดิ
หนาของงัวนะครับตัวนี้หนาของงัวเลย แง่แง่ ต้องหาแป๋วนะครับสีแป๋ว อ่ะพุ่มสูงเลยครับผม ไปข้างในหลังหู ที่วะ แง่ไปในแง่ พากักหน่อยมาไรแง่นะฮะ
เอาคนบ่เคยมาอะไรเงี้ย
อืม ไป นี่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 
เอามือเอามือไว้สิ
อืมตึกตึกตึกบอกเด้อ
ตึกๆหกมือแล้วผม
อืม บอกมันชนซื่อ บอกกัดดอก
เห็นปะบอก
หรืออัดทั้งนั้นทั้งไง
ตู้เห็นนะ บอก
เฮ้ยจิตสนในหันแหละขึ้นมานะ <laughs>
ขึ้นเลย
เออ มันจะมีวินาทีสุดท้ายของมันดอก
กัดมือโต
สุดไปซื้อบ่
สุดไปสิว่าขึ้นบ่
ไม่
ต้ม
อืม เกม อันนี้แน่นอนตัวนี้ทมในเทียนมันสิย่างค่าหักเลย เนี่ยเนี่ย
เออนี่หางห้อยมันลง
เออ เจ้าครับหูนี่เจ้าเจ้าเจ้า เบิ่งหูไหมเอา ผลละครับผม นี่แหละครับผม เนี่ยโอ้ยนี่หางก็มีหูนี่ก็นี่ได้สิทธิ์นี่ เดี๋ยวที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับจะสิทธิ์ ไอ้เฮ็ดเลขบึ้งนะครับติดตามไว้นะครับ อ่าเฮ็ดเลขบึ้งนะครับพอดีมีบึ้งมาอยู่ในไฮ รู้สึกเฮ็ดเลข เลขบึ้ง เขียนลงในอัน
เน้น
เออให้มันแดนขาบขึ้นมาให้เดี๋ยว เสียงท้ายเสียงท้าย ผมจะเอาเลขบอกพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวบอกให้ตัน อ่ะยังหาถ่ายังหาห้องถ่า นะฮะ เตรียมเป็นดินทรายนะครับดินทราย ขุดง่ายอยู่ มันขุดง่ายแง่มันก็อยู่เลิกเพื่อน ขุดง่าย ระวังเสียมตีหัวด้วยครับ
มานี่เด้อ คุณใครพอไม่
ใครบ่
ผมไม่ได้เห็น
อืม ขุดไปกะกัก โอ้โห โอ้โห เงี้ย โอ้โหพอ เดี๋ยวสิขึ้นว่างได้ อยู่กับพวกเขานะครับวิถีไทยบ้าน
เอ๊ะอะไรคือ
น้ำสวยในไห้น้ำหน้าน้ำสวนเนี่ยนะฮะ นี่แหละขุดยากแล้วครับซึ่งมันหาหมองขุดก็ยาก สุดอยู่คือมีไข่อยู่ ห้อยก็เห็นหางอยู่ดิ
ไหนหลุม ยังอยู่ในหลุมนะ
อ่ะหลุมสิ สองครับไล่กันอยู่ครับ อ่ะ สองสนามรบแล้วนะฮะ สองสนามรบแล้ว จัดอีกเข้าจะได้บ่ นะครับแต่เบิ่งกันไปมันสิได้อีกบ่ จะเหย่าแล้วครับนี่ได้จะเหย่าเหรอ คน อ่ะ อ่ะลองมือมาสิเก่งไพ่สิเก่งกว่ากันนะมึงเอา
เอ้า
มัน เฮ้ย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 แล้วนะครับกักอีกแล้ว เอาเป็นการที่ลงทุนคักนะครับกัก
โอ้ยแอลแอล
เดี๋ยวละ เอา อ่าโซ่พี่น้องแน่โซ่พี่น้องแน่ เดี๋ยวนี้ตัวใหญ่เลย
เป็น กักหน่อยนะครับเนาะจับได้
กักหน่อย
เพราะเขาไปหมดเลย
โอ้ยอุ้ย
บุย กัดค่อยๆประสาน
หมูกัดดอก หมูกัดดอก โอ้ใหญ่ๆครับต่อนะครับกลต่อ
ไม่มีอะไรในกระป๋อง
เอา เห็นหางมันในใบเลยเหรอ
มองผมเขากิน
นี่นี่ก็สิมีอยู่บ่ล่ะ รุ่นนะแต่มันแล่นเขาแน่นอนขี่รถมาอย่างนี้ สิได้บ่นอ พี่น้องเอ้ย มันคือเอายากแท้ ระว่างหิดทากับสิย่างหา หวยสองหวยสามเห็นนะฮะ น่าสิมีแต่แถวแถวทางครับโล่งๆ
อัดแล้วอัดแล้ว ตอนมันโพงกับโพงมาตอนเฮาเสิร์ฟๆ
อืมนอนนอนแล้วนี่
ตอนเฮาเหงาๆแหน่จักหน่อย
พุดพุดพุดเข้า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 พุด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  โอ้ยไปแล้ว นี่ เฮ้ยเมื่อยแห้งนะคลิปนี้ เอา ได้ตัวนึงแล้วครับ เอา เอาโจ อุ้ยหัวใจเต้นตับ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  โอ้ย ดีเด้อ อืม
แข่งให้แน่แล้ว
ต่อไป หาหูต่อไปนะครับหาหูต่อไปก่อน ตอนนี้เมื่อย เบิร์นแห้งน้ำแร่เนี่ยแล้วครับตอนนี้ โอ้ ก็ว่าจิ พัดกินนะครับแรงในสามตัว คุ้มบ่เนาะ อืม โอ้บึง หน่อยโหดวะ หน่อยให้โหด
หน่อยเลย
ประกอบวะ พอมีแห้ง
เออ ตัวสามตัว
สามตัว
สามตัวยังปัน
ครับผมคือจะได้สามตัวแล้วครับ เนี่ยแล้วคิดต่อไป สิเป็นยังติดตามกันครับไปแล้วครับขอบคุณครับ